จับฉลากปีใหม่นะคะ จับของขวัญปีใหม่เราเริ่มแล้วค่ะ
เปิดเลยรางวัลที่ 1
เปิดงานด้วยคุณยายนาดี
หมายเลข 27องศา พี่องค์มามอบ
ยายผัดได้ของพี่องศานะคะ
พี่องค์มอบ อ๋อ
องค์มอบให้ยายผัด ได้แล้วแม่แปม
อ๋อโอ้ยคุณยายดามอบ
เอาทีนี้พี่องค์จับทีนี้น่ะ
เรียบร้อย โอเค แล้วก็อันพี่องค์จับต้องพี่องค์จับ
โอ้ยยายผัดได้ของหนักนะเนี่ย หิ้วหนักเลย
เขาจับเหรอ
จับแล้วจับแล้ว
หมายเลข 29พี่อะไรนี่
พี่โบเปล่า
พี่โบ
รถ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 ลูกรถ
โอ้
เอา
เอาจับต่อเฮ้ยจับต่อเฮ้ย
<laughs>
เปิดเลยเปิดเลย23
23 23
ถูกของเปล่าพิมพ์
อยากให้มีคนได้
โอ้โหได้พี่เลเด้อยู่ทางไหนน่ะ
ไม่บอกเขาไปรู้เอาเอง ไม่รู้เองนะ
19ความแข็ง
บ้านเดียวกันน่ะ
ฮะเปลี่ยนบ่เปลี่ยน จับไหม เอาแล้วเขาคืออัน ตุ๊กตา พัดลมพัดลมพัดลมตั้งโต๊ะ
โอ้ยได้อะไรเอ่ยพัดลมนะเนี่ยพัดลมนะเนี่ย
พัดลมตั้งโต๊ะนะคะ พัดลมตั้งโต๊ะไหน
โอ้ยบ่เชื่อดอกบ่เชื่อดอก
พัดลมเย็น
อยากให้มีคนได้ครับ
21 แพรวา
แปลว่าคนสวย
เออแพรวา เฮ้ย แพรวา ไม่ได้มาก็
ไม่ได้ถ่ายรูปเลยอ่ะ ถ่ายรูปให้หน่อยก็แล้วกันไม่ต้องถ่ายแล้ว
ปิ้วปิ้วปิ้ว ข้าวหวาน
มาหน้าข้าวหวาน ข้าวหวานเอามาให้เท่าไหนมาให้เท่าไหน
หันมาหันโบมาหันโบ
ค่ะ
ม้วนม้วน
จ้า
ข้าวหวานก็ไม่หาย โอ้ยโคตรแห้งเลยแม่มาด่า ขอบคุณค่ะ
แม่เลขที่เท่าไหร่อ่ะ
เป็นไงบ้างอาจี โอ้มันเป็นงานได้มันนะ
อ่ะเดี๋ยวก่อน เออ
แม่
ครับ
เลขที่เท่าไหร่
เดี๋ยวเรารอ
ผมเลขที่7
ฮะ 15ของตัวสาวแป๋ว
ไปนั่งกับพี่มนต์ค่ะพี่จีไปนั่งรอจนกว่าจะได้ยินชื่อตัวเองนะคะ ตอนนี้กำลังลุ้นกันนะคะเรายังไม่มาถึงครึ่งทางนะคะ ตอนนี้เพิ่งผ่านไปแค่5-6 คน
เปิดเลย 9สมศักดิ์ เอาสมก็เป็นตัวแทนบอก เราไปห้องเลข
เอามามามาตัวแทนมา โอ้โหไหนถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปนะคะ อุ๊ยมันไม่สว่างเลยนะ ไม่ แล้วถ่ายวิดีโอไงมาป้าลงมา
หมายเลข6น้ำมนต์
พี่มนต์มาให้ประจันลูก อ้าว ของพี่มนต์ป้าจันได้นะคะ อ่ะยิ้มค่ะยิ้ม
ใครจะได้ของผมอ่ะแม่
ยังไม่ได้
รถยนต์รางวัลรถยนต์เนอะ
ไปนั่งรอ ถ้าได้ยินเสียงค่อยลุกขึ้นมานะคะ ได้ยินชื่อตัวเองก่อน
หมายเลข 8ป้าจัน
<laughs> แลกกันเลย <laughs> คู่นี้เขานัดกันมา
อยากให้ได้ของผมแม่ พี่ว่ามันแม่
เอาไปให้พี่ส้ม ให้พี่ทองสร้อยนะให้พี่สร้อย
20พี่หน่อย อันนี้นะ สงสัยใต้โต๊ะเนาะ เนาะ
แล้วแต่หนู
สงสัยเขาสื่อสารเดียวไว้ล่ะนี่นะ
<laughs> เฮ้อสาวหน่อยเนี่ยว่ะ สาวหน่อยนะ อ๋อ
อาทานลูกแม่
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ไปค่ะ
แกมันมีเทจิมา
ไปเลย
คอยได้เลขที่7ด้วย
เบอร์ 10
เวลานั้นก็กดถ่ายรูปด้วยแต่ละคน
ตัก
โอ้โหมีคนได้ก่อนละ
ว่าจะได้อยู่นี่เนี่ย
ยกเอาโลดแม่
โอ้ยได้ของแถมแล้ว
ของไอ้แพ้ของไอ้แพ้แล้วเนี่ย
24น้องกรีน ได้เลย
โอ้ได้ของแถมเลย จี้จี้จี้
เอามาแม่กินนะมอบนะ พยัก
เออ
พี่จีไปยืนข้างพ่อ
กดถ่ายนะแจ้งเวลาถ่ายรูปด้วยแต่ละคน โอเคไปจี้เอาเข้าไปบ้านเอาเข้าบ้านเอาไป เอาไปเลยเอาไปเลย โอ้
16พี่แจ๋ว
เออ พี่แจ๋วก็มามอบเลย อ่ะมอบค่ะมอบ อ่ะมองกล้องค่ะ
สีเขียว
ลานค่ะ ทีนี้รับจกเองเลยค่ะ
รีบๆหาคู่ หมายเลข 19 ของแปมค่ะ
ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว
เลยน้อยๆ ยังไง
ส้ม
หมายเลข 1 คุณส้ม ส้ม โอ้ หนักจังเลย เจอเสือจะได้กระทะกับตำแหน่งนี้แล้ว
เปลี่ยนเอาตัว
22 แพรวา ไม่ใช่ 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 แจง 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 เหมือนกัน แจง